จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเทียบชนหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชม แนวทางการเทียบชนของเราเป็นสูตรคำนวณเก่านะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าสำหรับเลขเด่นเทียบชนหลักสิบล่างของเรานี้นะคะ ที่เดินต่อในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะคะ จะมีตัวเลขชนอีกหรือไม่นะคะ ทางเราขอแนะนำการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณเทียบชนหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณเทียบชนหลักสิบล่างทั้ง2สูตรนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราลงให้ท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่1มิถุนายนนี้ การเทียบชนของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขชนเลข4และเลข7นะคะท่านผู้ชม ในงวดนี้นะคะ ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวออก4 5เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชม การเทียบชน เลขเด่นหลักสิบล่างของเราในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้4นะคะท่านผู้ชม ได้4ในการคำนวณนะคะ เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ ผลรางวัลนะคะได้ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวออก4 5เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางทั้ง2สูตรนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเทียบชนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ เรามาดูกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะทั้ง2สูตรนี้มีตัวเลขชนอะไรบ้างที่เดินต่อนะคะท่านผู้ชม ในงวดนี้นะคะเลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว4 5คืองวดประจำวันที่1มิถุนายนนี้นะคะ สำหรับสูตรคำนวณแรกนะคะท่านผู้ชมเอาหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่1นะคะบวก3บวก1นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะสำหรับสูตรแรกนะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ หลักสิบล่างนะคะเลข4 4บวก0ก็ยัง4นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น4นะคะ4บวก3นะคะได้7 7บวก1นะคะได้8จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในสูตรที่1ของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4เลข7และเลข8นะคะท่านผู้ชม ในงวดประจำวันที่16มิถุนายนนี้จ้ะ สำหรับแนวทางการเทียบชนหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่1ของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4เลข7และเลข8นะคะเลขเด่นเหมือนกับงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ขอแนะนำอีกสูตรหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่2นะคะ เลข4ในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว4 5นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักพันบวก1บวก2นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณที่2นะคะ หลักพันนะคะเลข2นะคะท่านผู้ชมเลข2 2บวก1นะคะได้3 3บวก2นะคะได้5จะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม ในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะ ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข2เลข3และเลข5นะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะ ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข2เลข3และเลข5นะคะ นี่คือเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะคะ ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นการเทียบชนหลัก10ล่างทั้ง2สูตรของเราที่เดินตอนนี้มีตัวเลขชนหรือไม่นะคะ ก็ สูตรที่1นะคะทางเราคำนวณได้เลข4เลข7และเลข8และสูตรที่2ทางเราคำนวณได้เลข2เลข3และเลข5นะคะ สรุปนะคะท่านผู้ชม2สูตรของเราที่เดินตอนนี้ไม่มีตัวเลขชนเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับการเทียบชนหลัก10ล่างในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะคะ สูตรคำนวณของเราที่เดินต่อนะคะเทียบชนนี้ในงวดนี้ก็ไม่มีตัวเลขชนเลยนะคะท่านผู้ชมทั้ง2สูตรนะคะคำนวณได้นะคะเลข4เลข7เลข8สูตรที่1สูตรที่2ได้เลข2เลข3และเลข5นะคะ6ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าตัวเลขไหนจะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากการเทียบชนของเรานะคะ ก็มี เข้าแค่งวดเดียวเท่านั้นนะคะงวด หน้านะคะ ก็ไม่มีตัวเลขชนเลยนะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับการเทียบชนหลัก10ล่างในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้ทางเรา ก็คำนวณต่อนะคะ ไม่มีตัวเลขชนสำหรับท่านผู้ชมได้ เป็นแนวทางเลยนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะจ้ะ ในงวดนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ